ครับผม แล้วก็
แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยครับ
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน
เพียงเท่านี้นะฮะ
ที่เป็นเชฟปอนทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ลองชิมกันหน่อย กลายเป็นมื้อพิเศษได้ แล้วก็อร่อยซ่าแบบลงตัวมากๆเลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ คำแรกที่พอได้ทานเมนูอร่อยๆแบบนี้นั่นคือคำว่า
อร่อยมาก
โอ้ย
อร่อยวันนี้ต้องทานคู่กับโค้กไม่มีน้ำตาล ครับผม
หนึ่งในสมาชิกครอบครัวโค้กเป็นไงครับ
ครับก็ดีใจและภูมิใจมากเลยครับโค้กก็เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยครับก็ดีมีรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับโค้กครับ
เมื่อกี้โชว์ skill ด้วยมีการโชว์ skill ทำอาหาร
โชว์ skill ดูเชฟทำอาหารดีกว่า
ก็จะเห็นควบคุมการทอดของทอดได้ดีมาก
เหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ทอดเมื่อกี้เป็นไงบ้างวินให้หนึ่งของคอมเมนต์
ชอบครับคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วพอแบบเห็นของอร่อยเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา enjoy อยู่แล้วครับ
อาหาร
ก็กลัวไหมครับ มาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
อะไรนะ
ทำอาหารบนเวทีกับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
บนเวทีง่ายกว่าเพราะมาการองผมมีความซับซ้อนมาก
จริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วหรอวิน
ใช่ครับชอบทำครับ ตอนที่สมัยที่แบบมีช่วงอยู่ว่างๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบเปิด YouTube แล้วก็ทำตาม
และได้ไหมสำเร็จไหมเมนูที่ตาม YouTube เนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
มีเมนูไหนที่แบบทำแล้วเด็ดเด็ดสุดในความรู้สึกเรา
ผมทำสปาเกตตี้โบโลเนสอร่อยมาก
ใครชมฮะนี้
ใครชิมใครชิม
ชิมเอง
ชิมเองเลยคอมเมนต์เอง
แล้วคนอื่นได้ชิมบ้างหรือยังคะ
ยังเลยฮะกินอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็เลยแบบภูมิใจกับเมนูนี้มาก
แล้วเราทำอร่อยเราไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนทานบ้างเหรอให้คนอื่นลองชิม
เพราะว่าผมจำสูตรไม่ได้แล้ว
อร่อย
อร่อยไม่จำสูตรไม่ได้
ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอร่อยได้ครั้งเดียวพอแล้วครับ
แล้วก็มีเคยมีเมนูอื่นที่ทำแบบให้คนที่บ้านทานอะไรไหม
ก็จะเป็นไข่ดาวไข่เจียวอะไรประมาณนี้
แล้วของอร่อยต้องกินคู่กับอะไรคะพี่วิน
โค้กไม่มีน้ำตาลแน่นอน
ฝากงานวันนี้หน่อย
ได้ครับ
กลางสยามเลย
ผมSiamisCooking นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็มีมากกว่า 50 ร้านมาให้เชิญแบบว่าชวนชิมกันได้เลยนะครับอร่อยทุกร้านเลยครับ
จ้า มาที่เรื่องของเรานะคะ
ครับ
ที่นิตยสารฟอบยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสาร Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ head magazine ระดับโลกครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
ตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆเลยก็รู้สึกดีใจมากครับก็เหมือนเป็นอีก เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
อืม เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับเราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการแล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อย่าง taste ของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยไม่รู้เราออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ใช่แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
เออ สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานครับทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค <laughs> แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์ไหนที่
ร่วมกันคิดครับช่วยกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มาแชร์กันแล้วก็
อืม เออ เออ
ร่วมกัน
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วถ้าจะได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนเหรอครับก็จริงๆคือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
อ๋อ
ที่จริงอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยอะไรส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเราบ้างอ่ะวิน
เออ
จริงๆหลายด้านเลยนะเพราะว่าจริงๆคือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมากคือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ทดลองแล้วเราก็เฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เนี่ยอะไรเงี้ยเหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมคะคุณวินครับ
กดดันไหมพี่อืม
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆคือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราครับผมแล้วก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
อืม อ๋อ เออ อืม อืมกลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนมันคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
อยากอยาก
แต่ละลุค
ครับก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก
เออ
enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่า
อยากแต่ละคอลเล
เมธวินจะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนคะลูกจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีสไตล์เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
เออ เออ เออ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา
เออ
create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมา
โหนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบ6เดือน7เดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันมันก็สนุกครับ
อืม อืม
อ่ะซีรีส์
อ่ะมาเรื่องละคร
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
ซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวซีรีส์
อ๋อซีรีส์
ซีรีส์
อ่า
อ๋อหนัง
หนังอ่า
ครับอันนั้นเป็นหนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเขาเรียกว่าอะไรฉาย
ฉายเข้าโรง
เข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างหรือเป็นวันที่เท่าไหร่บ้างก็รออยู่เหมือนกัน
อืม ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลยก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบไปถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
เออ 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 เออ
เราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบ100%เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
100% อืม เออ อืม
ปัญหาก็คือพูดติดติดขัดขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุด
เออ เออ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรก
เออ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับ
โหตื่นเต้นมากตื่น
อืม
อืม
เต้นมากคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สคริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะ
อืม อืม อ่า แต่ วินก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วมั้ยเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
<laughs> ครับแต่ว่ามันคือมันตื่นเต้นมันก็ยังกดดันอยู่ครับ
เออ เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้มีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราก็คนไทย
เออ
ผมว่าด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่งมากๆผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการเวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษาครับ
เออ เอออ่ะ
อ่ะ
เรื่องหนึ่ง
กลับมาที่ซีรีส์กับพี่เต้ย
อินิมา
ครับ
เป็นยังไง feedback เป็นไงบ้างพี่วินหลังจากประกาศออกไป
สอง หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะ2ครั้งก็คือ
อืม
มีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าหนึ่ง
อ่า เออ
ครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
เออ อืม ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
พระเอกคนนี้ใช่ประเดิม
ครับ เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมาก ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
อืม แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คเป็นไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาค2ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma 2ก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma 1 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิม
เออ
อย่าง
ครับ
อืม
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไง
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่า
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะว่าแบบ
เออ
มี
ว่าเออทำไมถึงแบบมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ค่อยเหมาะกับวินเท่าไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
move on ไม่ได้
อ๋อ
ไม่
move on ไม่
เออ
ได้
ครับ
ได้จากซีซั่นหนึ่ง
ผมว่ารอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่
เออ แม่เขา
ค่อนข้างมี
โทษโทษ
แม่อะไร
ทางเฉพาะ
ซับหน้า
ซับซับซับแป๊บ
เหมือนกัน
ซับหน้าผากให้แป๊บนึง
หนึ่งพี่วิน
สักพัก
ไหลไหลลงหน้า
เออ
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลทางหน้าผากอะลูก
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วลูกแป๊บนึง
จะจบแล้วค่ะจะปิดจบแล้ว
ฮึบอีกนิดเดียว
เช็ดหน้าให้มาจากด้วย
อ่ะเดี๋ยวเชิญ ไปเชิญพี่เต้ยเลย
อ่ะ
อาจจะปิด
โอ้
เต้ย
จบ
โห
ไหนเอ่ย
คนจะถือโอกาสขนาดนั้น
เต้ยขวัญ
อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันเอา
อ่ะต่อต่อต่อ
ได้ครับ
คำถาม
อ่ะต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่าจะเป็น
เรา เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่าโอเคอย่างเงี้ย
เออ คน คนไม่ move on คนอยากไม่อยากให้คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็น
เออ
ส่วนมากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดีๆใช่ไหมครับวิน
เลย ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่
เออ
move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อน
อืม ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่มถ่ายทำก็กระแสแบบแอนตี้
เออก็มาแล้ว
ไม่น้อยครับไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย
มา
อืม
เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินค่ะ
รับมือได้แล้ว
ครับก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็รู้สึกว่าเราก็เจอ
เออ
feedback อะไรหลากหลายมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจนวงการละ
อะไรฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เราว่ามีประมาณว่า
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ expert
มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว
อ๋อ
เออโหแต่หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเราก็พอที่จะได้รับ
เออ
feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับเราก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนา
อืม เออ
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ
อืม
ใช่
โอเคนะโอเคนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะพี่วิน
โอเคค่ะ
ก็มีนะคะ ข้างอีกแล้ว
ใช่
เป็นเงาอ่ะ